วัดการกระจายครับ การวัดการกระจาย ของข้อมูล มันจะมีการวัดอยู่สองแบบ แบบแรกคืออะไรครับ การวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ วัดแบบสัมบูรณ์ แบบที่สองคือวัดแบบอะไรครับ วัดแบบ สัมพัทธ์ การวัดแบบสัมบูรณ์เนี่ยวัดไปเพื่ออะไรครับ วัดดูการกระจายของกลุ่มนั้นๆ ดูเพียงกลุ่มเดียว ดูการกระจายของกลุ่มใครกลุ่มมัน ดูการกระจายของหนึ่งกลุ่มเท่านั้น กลุ่มใครกลุ่มมัน ไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ นะครับ มี กลุ่ม A มีข้อมูลกลุ่ม B ถ้าจะใช้การวัดการกระจายแบบอะไรครับ แบบสัมบูรณ์ ถ้าวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ ก็คือดูการกระจายของกลุ่มใครกลุ่มมัน ไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เปรียบเทียบการกระจายเนี่ยว่ากลุ่ม A กระจายตัวมากกว่ากลุ่ม B ได้ไหม ไม่ได้ เปรียบเทียบไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการกระจาย การวัดการกระจายข้อมูลแบบสัมพัทธ์ไอ้ตรงนี้คือดูหลายๆกลุ่มเปรียบเทียบกัน ดูหลายๆกลุ่ม ว่าการกระจายของแต่ละกลุ่มนั้นกลุ่มไหนมีค่าการกระจายตัวของข้อมูลมากน้อยกว่ากัน ดูหลายๆกลุ่มเปรียบเทียบกัน ถ้าดูจากแผนภาพก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ ก็คือถ้าเราวัดการกระจาย ของข้อมูลของกลุ่ม A แบบสัมพัทธ์ อันนี้ก็วัดแบบสัมพัทธ์ วัตถุประสงค์คือเพื่อเปรียบเทียบกันว่าข้อมูลกลุ่ม A กับข้อมูลกลุ่ม B ข้อมูลกลุ่มไหน กระจายตัวมากกว่ากัน เปรียบเทียบ โอเคไหมครับ โอเคนะ ทีนี้ย้อนกลับไปครับ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์มีอะไรบ้างล่ะ ที่เราเรียนผ่านมา ช่วยลิสต์ให้ฟังหน่อยได้มา มีอะไรบ้างครับ ตึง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 จำได้ไหม เอาหยาบหยาบที่สุดเลยคืออะไรครับ หยาบที่สุดก็คือพิสัย อย่างที่สองครับ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ พิสัยหาไงครับจำได้ไหม x max ลบ x min ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ครับ จำได้ไหม ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ส่วน สอง ถูกไหมครับ คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เฮ้ยบวกหรือลบวะเนี่ย ลบลบลบ นะครับ ส่วนสองอันนี้ x max ลบ x min การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์ตัวที่สามครับจำได้ไหมครับคืออะไรครับส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยกูก้องใช้ตัวย่อเลยนะครับ เอ็ม ดี นะครับ mean อะไรครับ mean deviation นะครับ เอ็ม ดี จำสูตรได้ไหมครับ เอ็ม ดี เอ็ม ดี คืออะไรครับจำได้ไหมเป็นค่าเฉลี่ยของอะไรครับ ค่าสมบูรณ์ของ ระยะห่างจากค่า ค่าสมบูรณ์ของผลต่างจากค่ากลางนี่คือค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยก็คือค่าเฉลี่ยของ ค่าสมบูรณ์ของระยะห่างจากค่ากลางก็เท่ากับอะไรครับ ซิกมา ค่าสมบูรณ์ของ xi ลบ x bar ส่วนอะไรครับส่วน n นี่มาจากไหนครับเนี่ยมาจากการสร้างสูตรโดยใช้อะไรครับนิยามของค่าเฉลี่ยนี่คือ เอ็ม ดี เวลาครูก้องจำครูก้องจะจำในรูปเชิงความหมายตัวนี้ครับแล้วมันก็สูตรมาเองนะครับต่อไปครับการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์แบบที่สี่คืออะไรครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอส ดี สูตรมีให้ใช้อยู่ทั้งหมดกี่สูตรครับ สี่สูตร สองสูตรของอะไรครับสองสูตรของข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่อีกสองสูตรของข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ซึ่งพูดกันไปแล้วนะครับไม่เขียนเขียนไม่พอนะครับ ทีนี้ ไอ้ค่า วัดการกระจายทั้งสี่อย่างนี้เอาไว้วัดอะไรครับดูการกระจายของกลุ่มใครกลุ่มมัน <coughs> เอา ยกตัวอย่างเช่น ครูก้องวัดการกระจายของกลุ่ม A เป็น เอส ดี ของกลุ่ม A อันนี้ เอส ดี ของกลุ่ม B เอา เอส ดี ของกลุ่ม A กลุ่ม B มาเปรียบเทียบเพื่อดูว่ากลุ่ม A กลุ่ม B ใครกระจายตัวมากน้อยกว่ากันได้ไหมไม่ได้ เราเอาการกระจายแบบสมบูรณ์มาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะ ถ้าจะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยต้องเอาอะไรครับการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ การวัดการกระจายแบบสมบูรณ์นั้นบอกแค่ว่ากลุ่มนั้นกระจายตัวมากน้อยแค่ไหนไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มได้ งั้นเราเอา เอส ดี เอ กับ เอส ดี บี หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่ม A กับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่ม B เปรียบเทียบกันได้ไหมครับปูนขาไม่ได้นะไม่ได้นะครับตอนนี้แค่รู้ว่าเฮ้ยกลุ่ม A กระจายตัวมากน้อยแค่ไหนจาก เอส ดี และกลุ่ม B กระจายตัวมากน้อยแค่ไหนจาก เอส ดี ของกลุ่ม B โอเคนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครกระจายตัวมากน้อยกว่ากันรู้แค่ว่าเฮ้ย A กระจายตัวมากหรือน้อยกลุ่ม B กระจายตัวมากหรือน้อยแค่นั้นเอง งั้นทำยังไงเพื่อเปรียบเทียบได้ครับ ก็ต้องสร้าง ค่าทางสถิติขึ้นมา เรียกว่าการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์เซฟก่อนแล้วครับแป๊บหนึ่งฮัลโหลเสียงออกไหมครับผม โอเคของข้อมูลแบบสัมพัทธ์วัดไปเพื่ออะไรครับอาร์ม วัดไปเพื่อเปรียบเทียบ ว่า ข้อมูลแต่ละกลุ่มมีการกระจายตัวมากน้อยแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับใครมากกว่าใครน้อยกว่าซึ่งในหนังสือของเรียนอยู่หน้าที่ยี่สิบเอ็ด นะครับหน้าที่ยี่สิบเอ็ด มีค่าอะไรบ้างครับ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ของพิสัย สองครับ มี สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ คล้ายๆกับเอาอะไรครับเนี่ยเอาการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์เอาคำว่าสัมประสิทธิ์ไปใส่ เอาคำว่าสัมประสิทธิ์ไปใส่โอเคนะครับ สัมประสิทธิ์อะไรครับเมื่อกี้สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ครูก้องเขียนเป็นสัมประสิทธิ์ คิว ดี แล้วกันนะครับเขียนย่อๆ ตัวที่สี่ครับ สัมประสิทธิ์อะไรครับ สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยสัมประสิทธิ์ เอ็ม ดี ต่อไปครับตัวที่สี่สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราไม่เรียกว่าสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์การแปรผัน นะครับ สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยโทษทีสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราไม่เรียกกันอย่างนี้นะเราจะเรียกเป็นสัมประสิทธิ์การแปรผัน เนี่ยก็เทียบจากสี่ตัวนี้ เอาการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์แบบการวัดแบบพิสัยมาวัดแบบสัมพัทธ์ก็กลายเป็นสัมประสิทธิ์ของพิสัยส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เอามาวัดแบบสัมพัทธ์ก็กลายเป็นสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เอาอะไรครับการวัดแบบสมบูรณ์แบบส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมาวัดแบบสัมพัทธ์กลายเป็นสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย เอาการวัดการกระจายแบบสมบูรณ์แบบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมาวัดแบบสัมพัทธ์ก็คือสัมประสิทธิ์การแปรผันโอเคนะครับ ทีนี้ไปดูครับสูตรแต่ละสูตรของแต่ละแบบคืออะไรอาจารย์ ในหน้ายี่สิบเอ็ดมันมีตั้งหลายตัวนุ่น หนูลองดูครับถ้าเอามาของหนู ส่วนที่สามสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของตัวอย่างเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูสักตัวหนึ่ง y ในหนังสือเรียนเนี่ย มันจะมี เปรียบเทียบอย่างนี้สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่าง เขาเขียนสั้นๆว่าของตัวอย่าง ของตัวอย่างเป็นไงครับเราก็ใช้ปกติครับคือ เอ็ม ดี ต่อ x bar อีกอันหนึ่งคือสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ของ ทั้งหมดที่เราสนใจเลยเรียกว่าอะไรครับประชากร ของประชากร ยังเหมือนกันครับแค่เปลี่ยนอะไรครับ <coughs> เอ็ม ดี ที่ใช้เรียก เอ็ม ดี การวัดการกระจายไอตัวสัญลักษณ์ เอ็ม ดี เนี่ยถ้าใช้ดูของกลุ่มตัวอย่างเราก็ใช้ เอ็ม ดี ถ้าใช้ดูของประชากรเราก็ใช้ เอ็ม ดี แต่ถ้า มันต่างแค่สัญลักษณ์ที่ใช้เท่านั้นเองครับแต่ถ้า ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นั่นคือการวัดค่ากลางของกลุ่มตัวอย่างถ้าวัดค่ากลางของอะไรครับของประชากรเราไม่ใช้ x bar เราใช้อะไรแทนจำได้ไหม ใช้มิวใช่ไหมครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวแปรแต่ความหมายเหมือนเดิม x bar คือค่ากลาง x bar คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกลุ่มประชากรส่วนมิวคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเฮ้ยโทษทีขอโทษพูดผิดครับ x bar คือค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างส่วนมิวคือค่าเฉลี่ยของประชากร มันแค่เปลี่ยนสัญลักษณ์แค่นั้นเองครับ เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน สัมประสิทธิ์การแปรผัน เดี๋ยวครูก้องค่อยบอกสูตรอีกทีนะเดี๋ยวให้ดู สัมประสิทธิ์การแปรผันสูตรคืออะไรครับ เอส ดี ต่ออะไรครับต่อ x bar จำง่ายๆถ้าวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ให้เอาการกระจายแบบสมบูรณ์หารด้วยอะไรครับ หารด้วย x bar ในส่วนของส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับเอาง่ายๆเอา x bar มาหาร ตรงนี้ของอะไรครับของ ตัวอย่าง ก็คือของกลุ่มข้อมูลที่เป็นกลุ่มตัวอย่างแต่ถ้าดูสัมประสิทธิ์การแปรผัน ของ ประชากร เอส ดี ของกลุ่มตัวอย่าง เอส ดี ของกลุ่มตัวอย่างคือสัมประสิทธิ์โทษทีนะ เอส ดี คืออะไรครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่าง แต่ถ้าวัดอะไรเอ่ยแต่ถ้าไปวัดส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากรเราใช้ตัวอะไรครับตัวนี้ตัวโรไหม เออ แล้ว x bar ของประชากรล่ะครับ เราใช้เป็นมิวก็แค่เปลี่ยนสัญลักษณ์แค่นั้นเองแต่ความหมายยังคงเหมือนเดิมคือส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยส่วนค่าเฉลี่ยเลขคณิต แค่เปลี่ยนอะไรครับเปลี่ยนสัญลักษณ์แค่นั้นเองครับ แต่ว่านิยามเหมือนเดิม ถามนะครับอาจารย์แล้วผมจะใส่สัญลักษณ์ยังไงอะก็ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มข้อมูลที่ให้มาเรามองเป็นกลุ่มตัวอย่างหรือประชากร นะครับ อ้าวมาดูกันเลยครับ ตัวที่หนึ่งครับอะไรเอ่ย สัมประสิทธิ์ ของพิสัยถูกไหมครับ สูตรคืออะไรครับ เอาพิสัยมาก่อนพิสัยคืออะไรครับ x max ลบ x min ถ้าสัมพัทธ์คือมีการหาร ไอตัวบนคืออะไรครับพิสัย ถ้าสัมประสิทธิ์ของพิสัยหารด้วยอะไรครับ x max บวก x min x bar เอามาหารกรณีเป็นส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ นั้นเวลาแปลงอะไรครับเวลาแปลงจากพิสัยเป็นสัมประสิทธิ์ของพิสัยก็เอาอะไรมาหารเพิ่มแค่นั้นครับเอา x max บวก x min มาหาร ข้างบนคืออะไรเนี่ย ข้างบนคือพิสัยถูกไหมครับ ข้างบนคือพิสัย ก็เอา x max บวก x min มาหารพิสัยแค่นั้นเอง นะครับ ต่อไปครับอันที่สองครับ สัมประสิทธิ์ของอะไรครับสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ว่าไงครับ สูตรของมันคือควอไทล์ ที่เท่าไหร่ครับ ควอไทล์ที่สามลบควอไทล์ที่หนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับเอาสองออกไปแล้วหารด้วยควอไทล์ที่สามบวกควอไทล์ที่หนึ่ง สร้างคล้ายๆกับสัมประสิทธิ์ของพิสัย ตัวที่สามครับ สัมประสิทธิ์อะไรครับ สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เอาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยมาหารด้วยอะไรครับเมื่อกี้ประสิทธิ์ครับ x bar ส่วนอันที่สี่ครับสัมประสิทธิ์อะไรครับสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์การแปรผัน เท่ากับเท่าไหร่ครับก็เอาสัมประสิทธิ์การ สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงโทษทีเอาส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยคือ เอส ดี มาหารด้วยอะไรครับ x bar สูตรมีแค่นี้เองครับเชิญครับ สวัสดีสวยจังเลยนะครับ แสดงว่าโรงเรียนอบรมมาดีนะครับโอเคครับ มาดูข้อที่สามบ้างครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนผู้หญิงที่เจอเพื่อนผู้ชายเช่นนี้ก็อนุเคราะห์เขาหน่อยแล้วกันนะครับ บ้านยากจนไม่มีตังค์ซื้อปากกานะครับ จากการสอบเพราะว่าเอาตังค์ไปเติมน้ำมันมอไซค์หมดแล้วนะครับ <laughs> เอาไว้เตี้ยวนะครับจากการสอบวิชาสถิติตลอดภาคเรียน จำนวนสี่ครั้งพบว่าในการสอบแต่ละครั้งนายกได้คะแนนเป็นสองเท่าของนายขอและนายขอได้คะแนนมากกว่านายคอสิบคะแนน ทุกๆครั้งเลยเหรอ ทุกๆครั้งเลยเหรอครับ ทุกๆครั้งเลย พบว่าในการสอบแต่ละครั้งนายกได้เป็นได้คะแนนเป็นสองเท่าของนายขอและนายขอได้คะแนนมากกว่านายก นายคอสิบคะแนน ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและความแปรปรวนของคะแนนของนายขอเท่ากับหกสิบห้าและ เอ้ย อ๋อ หกสิบห้าคืออะไรครับบอกครูก้องหน่อย ของอะไรครับ ของขอ แล้วสิบหกคะแนนคืออะไรครับ ความแปรปรวนคือ เอส ดี กำลังสองของอะไรครับ เอาละหนูตีความอ่านได้อย่างนี้ตอบครูก้องก่อนก่อนจะทำไปทำอะไร กลุ่มข้อมูลคืออะไรบ้างครับเนี่ยพี่น้อง ก่อนถามว่ากลุ่มข้อมูลคืออะไรบ้างครูก้องถามกลุ่มข้อมูลคืออะไรดีวะ ข้อมูลข้อมูลคืออะไรเออเอา ถ้ายังตีความไม่ได้ก็ไปต่อกันลำบาก วิธีการเก็บง่ายๆไอ้ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย x bar ของของไข่ งั้น x bar นี้ต้องเป็นของกลุ่มกลุ่มอะไรกลุ่มคะแนนของนายขอไข่ นายขอไข่มีคะแนนอยู่กี่ครั้งครับ พอสอบสี่ครั้งงั้นตอนนี้มีคะแนนทั้งหมดกี่กลุ่ม สามกลุ่ม ตอนนี้มีคะแนนอยู่สามกลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มข้อมูลของคะแนน นายก ก็จะมีกี่ตัวมีสี่ตัวถูกไหมครับ n เท่ากับสี่เพราะมีสอบสี่ครั้งนี่ อย่างที่สองคือคะแนนของอะไรครับ คะแนนนาย ขอ มีกี่ค่าครับก็สี่ค่าเพราะสอบสี่ครั้ง กลุ่มข้อมูลกลุ่มที่สามคืออะไรครับคะแนนควาย นะครับคะแนนนายควาย นะครับมีกี่ค่าก็สี่ค่าเพราะสอบสี่ครั้งงั้นตอนนี้ตอบได้หรือยังว่ามีข้อมูลอยู่กี่กลุ่ม สามกลุ่ม สามกลุ่ม ข้อมูลในแต่ละกลุ่มเท่าไหร่ครับสี่ตอนนี้เราได้ข้อมูลของกลุ่มไหนมา กลุ่มนายข้อ กลุ่มนายขอ x bar เท่าไหร่ครับนายขอ หกสิบห้า เอส ดี ความแปรปรวนกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สิบหก โจทย์ เปรียบเทียบการกระจายคะแนนของนายกและนายขอ งั้นดูกลุ่มไหนกับกลุ่มไหนครับ ดูกลุ่ม คะแนนนายกกับกลุ่มคะแนนนายขอเอามาเปรียบเทียบกัน ต้องเอาอะไรมาเปรียบเทียบครับ ตอนนี้รู้ข้อมูลของความแปรปรวนใช่ไหมถอดรากคืออะไรครับ ถอดรากออกมา ซี เอส ดี เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ ถูกไหมครับ เอส ดี เป็นสี่ ครูก้องเดี๋ยวหนูไปหา เอส ดี ของกลุ่มคะแนนนายกแล้วเปรียบเทียบกันตอบเลยได้ไหม ไม่ได้ต้องทำเป็นอะไรครับ ต้องทำเป็นสัมพัทธ์ก่อนถึงจะเปรียบเทียบการกระจายของข้อมูลได้จำได้ไหม เอส ดี นี้เป็นการกระจายแบบสัมบูรณ์เอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมครับไม่ได้ แล้วหาเพื่อที่ x bar ของกลุ่มนี้เท่าไหร่หายังไง เอส ดี ของกลุ่มนี้หาอย่างไร เช่นเดียวกันเดี๋ยวมีคอควายต้องใช้อีก x bar นี้หายังไง เอส ดี นี้หาอย่างไรเลคเชอร์หน้านี้ก่อนครับเดี๋ยวต้องไปโหมดกระดานดำ นะครับเอามา แล้วมีข้อมูลอยู่กี่กลุ่มแบ่งเลย โอ้ยอยากอ้วก หิวข้าวตาลาย ข้อมูลกลุ่มแรกคือข้อมูลของนายกอไก่ n เท่ากับเท่าไหร่ครับไม่บอกแต่ว่าเท่ากันไหม n บอกคือสี่ถูกไหมครับ คะแนนนายก เขียนมาอีกรอบนะครับ ตรงนี้คะแนนนาย <coughs> คะแนนนายขอ นี่คะแนนนายคอ n เท่ากับสี่เหมือนกัน ตรงนี้ xi ไอ้นี่ yi ไอ้นี่ zi เรารู้ข้อมูลของกลุ่มไหนลูกค้า กลุ่มที่สองกลุ่มขอไข่ x bar โจทย์บอกมาว่าเท่ากับ ไหนวะ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและความแปรปรวนของนายขอ x bar เท่ากับหกสิบห้า แล้วก็ ความแปรปรวนเท่ากับสิบหกแสดงว่า เอส ดี เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ โจทย์ถามว่าจงเปรียบเทียบการกระจายของ คะแนนนายกนายขอเปรียบเทียบการกระจายของนายกนายคอเปรียบเทียบการกระจายของคะแนนนายขอกับนายคอคือเอาทั้งสามกลุ่มเปรียบเทียบกันแต่จับกลุ่มเปรียบเทียบทีละคู่เท่านั้นเอง งั้นต้องหาการกระจายสัมบูรณ์หรือการกระจายสัมพัทธ์ออกมาเพื่อเปรียบเทียบครับ ต้องการหาการกระจายแบบสัมพัทธ์ออกมา ในที่นี้มีข้อมูลอะไรอยู่ เอส ดี กับ x bar งั้นหาสัมประสิทธิ์การแปรผันออกมาให้ได้ ปลายทางคือหาสัมประสิทธิ์การแปรผัน หาสัมประสิทธิ์ <coughs> โอ้ขอโทษครับ หาสัมประสิทธิ์การแปรผันของคะแนนนายกของคะแนนนายขอของคะแนนนายคอแล้วค่อยเปรียบเทียบตามช้อยหนึ่ง สอง สาม ว่าเป็นยังไง โอเคนะตา นะครับ เอา เรารู้ความสัมพันธ์ระหว่าง xi กับ yi ไหม โจทย์บอกว่าพบว่าการสอบในแต่ละครั้งนายกได้เป็นได้คะแนนเป็นสองเท่าของนายขอ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ งั้นครูก้องจะมองกลับมา มองกลับมานี่ งั้น xi เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง yi ใช่ไหมครับ สอง yi งั้นตอบครูก้องได้ไหมครับ x bar เท่ากับเท่าไหร่ สอง y bar แล้ว เอส ดี ของ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง อะไรครับ เอส ดี ของ y งั้น x bar เท่ากับเท่าไหร่ครับสองเท่า y bar ก็เท่ากับสองคูณหกห้า โอเคแล้ว เอส ดี x เท่ากับเท่าไหร่ครับสองเท่าของ เอส ดี y งั้นสัมประสิทธิ์การแปรผันของคะแนนของนายกอไก่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอส ดี ต่ออะไรครับต่อ x bar ก็คือ เอส ดี คือสองส่วนไอ้สองคูณสี่ สองส่วนสองคูณหกสิบห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่ส่วนหกสิบห้า ได้ไหม เอาละส่วนการกระจาย แบบสัมพัทธ์ในส่วนของสัมประสิทธิ์การแปรผันของคะแนนของกลุ่มนายขอเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ เอส ดี คือสี่ส่วนอะไรครับ x bar คือหกสิบห้า เอา ได้มาสองกลุ่มแล้วนะได้สัมประสิทธิ์การแปรผันมาสองกลุ่มแล้วนะครับ ต่อไปคะแนนควายครับ เขาบอกว่า และนายขอได้คะแนนมากกว่านายคอสิบคะแนนในการสอบทุกๆครั้ง เออ นายอะไรครับนายขอได้คะแนนมากกว่านายคอ สิบคะแนนทุกๆครั้ง ตรงนี้บอกความสัมพันธ์ระหว่างอะไรครับ yi กับ zi ไหม ใช่ไหม ว่า yi เท่ากับเท่าไหร่ครับ zi บวกหก ไปบวกสิบขอโทษด้วย zi บวกสิบ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แต่ตอนนี้จัดรูปอย่างนี้เหมาะสมไหมครับเนี่ยไม่เหมาะสมเพราะเราจะหา z bar กับ เอส ดี ของ z งั้นจัดรูปครับงั้น z bar เท่ากับเท่าไหร่ครับเอ้ย zi เท่ากับเท่าไหร่ครับ zi ก็เท่ากับก็ย้ายไป yi ลบสิบถูกไหมครับ งั้นได้ไหม z bar เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ y bar ลบสิบเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ขอโทษด้วยนะครับครูก้องเปลี่ยน x bar เป็น y bar นะครับ ตอนนี้ของ กลุ่ม yi y bar ลบสิบเท่ากับเท่าไหร่ครับห้าสิบห้า เฮ้ยแขกดูครับดูท่าทางเข้าใจนี่ว่าสุดยอด เอส ดี แซด เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอส ดี แซด เท่ากับ เอส ดี วาย ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ ถูกไหมครับ เอางั้นสัมประสิทธิ์การแปรผันเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ ส่วนอะไรครับ ห้าสิบห้า อืม แล้วค่อยเอาอะไรเปรียบเทียบกันพี่น้องชาวไทยทั้งหลายค่อยเอาพวกนี้เปรียบเทียบกัน เพื่อเปรียบเทียบอะไรครับเปรียบเทียบการกระจายของข้อมูลระหว่างกลุ่ม การเปรียบเทียบการกระจายข้อมูลระหว่างกลุ่มให้ใช้ การกระจายแบบสัมพัทธ์ตอบข้อหนึ่งกันเลยดีกว่า จากหน้านี้ใส่ก่อนไหมเอาเชิญครับ ข้อที่หนึ่ง อ่านข่าวหรือยังครับคนไทยมีอยู่คนหนึ่งคือบริเวณนั้นเนี่ยเนื่องจากเรารู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะเกิดการปะทะกันได้เขาก็จะเตรียมหลุมหลบภัยกันไว้ให้แต่บางคนเข้าไม่ทันบางคนก็ไปหลบในไหนครับในในท้องร่อง นะครับในท้องร่อง แล้วข่าวข่าวไม่เรียกว่าข่าวซวยเขาเรียกว่าข่าวความน่าจะเป็นที่มีอยู่น้อยนะครับ ระเบิดไปลงท้องร่องที่เขาไปหลบพอดีหัวขาดกระจุยเลยครับ คนไทยครับ คนไทย เป็นพลเรือนครับผม เขาหล่อไหมไม่รู้เหมือนกันแต่น่าสงสาร หัวกระจุยเลยอ่ะ โอ้ แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้พลังประชาชนมันมีผลต่อทางการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับกลัวประชาชนที่แบบอดทนอดทนในระดับที่ไม่พอเลยเนี่ยครับ แล้วรวมกลุ่มกันไปแล้วก็ ถ้าทหารไม่บุกแล้วเดี๋ยวฉันจะเดินบุกกันเองเรื่องใหญ่อีกอะไรเงี้ยครับเช่นรวมไปสักสองหมื่นคน แล้วก็เดินลุยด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 ุยผ่านแดนนั้นไปโอ้โหตายได้ลบเป็นขี้แตกอีก เอามา ดูท่านอภิสิทธิ์ว่าท่านจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่าอะไรครับให้เปรียบเทียบการกระจายของคะแนนนายก เปรียบเทียบการกระจายใช่ไหมเปรียบเทียบการกระจายของกลุ่มอะไรครับ กลุ่มกกับขอดูครับกกับขอ เวลาเปรียบเทียบการกระจายดูว่ากลุ่มไหนกระจายมากน้อยกว่ากันให้เอาสัมประสิทธิ์การแปรผันเท่ากันไหมครับ งั้นตอบว่าการกระจายของข้อมูลเป็นไงครับ เท่ากันงั้นข้อหนึ่งตอบ เท่ากัน ข้อหนึ่งตอบเท่ากันนะ เท่ากันข้อสองครับ ข้อสองให้เปรียบเทียบอะไรครับ การกระจายโอ้มองไม่เห็น เปรียบเทียบการกระจายคะแนนของกลุ่มนายคะแนนของนายกกับคะแนนนายคเราก็ไปดูคะแนนนายกกับคะแนนนายค ไม่เท่ากันครับอันไหนมากน้อยกว่ากันล่ะเออ กกับค เศษเท่ากันแต่ส่วน คอควายน้อยกว่าไอ้นี่งั้นของคะแนนคอควายกระจายตัวมากกว่างั้นในการสอบแต่ละครั้งของนายคคะแนนจะห่างกันมากกว่า ของคะแนนสอบแต่ละครั้งของนายก คะแนนสอบแต่ละครั้งของนายคอ่ะคะแนนสอบแต่ละครั้งของนายคครับมีการ กระจายหรือมันแตกต่างกันระหว่างคะแนนสอบสี่ครั้งเนี่ยมากกว่าของกลุ่มนายกหรือคะแนนของนายก พูดเป็นภาษาสถิติง่ายๆคือการกระจายตัวของคะแนนสอบนายค การกระจายตัวของคะแนนสอบนายคจะมากกว่าการกระจายตัวของคะแนนสอบนายก ครูก้องถามใครเก่งกว่ากันนะครับ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ ใครเก่งกว่ากันตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้เรียนต้องไปเรียนอะไรก่อนค่ามาตรฐานก่อนแล้วค่อยตอบได้แต่ครูก้องถามก่อน ใครมีความสม่ำเสมอในการทวนมากกว่ากันถ้าเอาสถิติมาช่วยวิเคราะห์ นายก คะแนนมันเป็นไงครับใกล้เคียงกันมากกว่าในการสอบแต่ละครั้งแสดงว่านายกน่าจะทบทวนมามากกว่า นะครับงั้นถ้าถามว่าใครมีความสม่ำเสมอในการอ่านหนังสือมากกว่ากันก็นายก ถ้าโจทย์ถามลักษณะการวิเคราะห์อย่างนี้นะแต่ถ้าถามว่าใครเก่งกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่ได้เรียนเรื่องคะแนนมาตรฐานนะครับ โอเคนะครับงั้นในที่นี้ข้อสองตอบว่าไงครับคอควายกระจายตัวมากกว่าโอเคนะครับ คะแนนของนายคอกระจายมากกว่า สามครับเปรียบเทียบการกระจายของนายคะแนนนายขอกับนายคอก็เหมือนกับเปรียบเทียบนายกกับนายคอเพราะการกระจายของนายกกับนายขอมันเท่ากันถูกไหมครับงั้นก็ตอบทันทีคอควายกระจายมากกว่า โอเคนะคะ ส่วนข้อหนึ่งเป็นไงครับเท่ากันนะ ข้อนี้ผ่านไหมครับเข้าใจแล้วนะ โอเคครับ